สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่5ถ้วยนะคะ ไพ่4ไม้ไพ่4ดาบค่ะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเนี่ย บางคนผิดหวังกับความสัมพันธ์นะคะ ที่คาดหวังมากจนเกินไป เรารับไม่ได้ เลยทำให้กลับมารักตัวเองและกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะ 2นะคะ เป็นคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ด เป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น บอกใครไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้ ต้องแอบต้องซ่อนต้องปิดต้องบัง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก เหตุผลว่าเป็นมือที่3 เหตุผลทางหน้าตาทางสังคม ฐานะทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันถูกปิดบังไว้นะคะ เลยทำให้ชาวธาตุไฟเนี่ย เขาเรียกว่าเลือกที่จะ กลับมารักตัวเอง เลือกที่จะกลับมา เป็นคนโสด นะแต่ตามหน้าไพ่เนี่ยไม่มองว่า บางครั้งบางทีบางคนน่ะอาจจะยังคุยกันอยู่เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนถูกโฮไว้อะค่ะเหมือนกับว่า เดี๋ยวก่อนนะยังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้อะไรประมาณนี้รอพร้อมก่อนไม่ได้ปฏิเสธนะคะแต่ก็ไม่ได้ตอบรับอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆบรรยากาศต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ3ถ้วย บางคนเป็นรักสามเศร้าจริงๆนะ เด็กถือเหรียญนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจริงๆ10ไม้เท้าค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ยังคงประคับประคองนะตัวเลือกทางเลือกหรือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะแบบหล่นไม่หล่นแหล่ก็ตามนะคะแต่มันก็ยังคงอยากที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วการพัฒนาความสัมพันธ์มันก็ยังไม่มีด้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งหรือคนทั้งคู่อะที่ยังดันทุรังกับความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ถึงแม้ว่ารู้ว่ามันหนักรู้ว่ามันเหนื่อยรู้ว่ามันไม่ชัดเจน และบางเคสก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง นะคะแต่ก็ยังถือกันและกันไว้อยู่ยังยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าผลประโยชน์ร่วมกันทางการงานที่คอย support กันทางการเงินที่คอย ดูแลกันแบบนี้ก็ได้มันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ทางที่มันก็ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเป็นคนโสดที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะก็สามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณคุยอยู่นะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ Temperance ค่ะ โอ้ไพ่กระเด็นเลย พลังงานรุนแรงมากนะคะ The World ค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา The Lover ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ การที่คุณเลือกที่จะยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่า จะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ดึงช้อยเข้ามานะคะแต่หนึ่งในความรู้สึกที่มีคือความรัก รักจึงยอมอยู่รักจึงไม่อยากให้ไป ถึงแม้ว่ารู้ว่าความสัมพันธ์นี้สักวันหนึ่งมันจะต้องเดินออกไปสักวันหนึ่งต้องจบต้องเปลี่ยนแปลงแต่ณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ยังไม่พร้อมไป ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ5เหรียญ ไม่มีคุณเขาลำบาก ขาดแคลนเลยนะคะ ทั้งแรงกายแรงใจ พลังงานทั้งหมด ไพ่7ถ้วย รู้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศมันจับต้องไม่ได้มันจับลงมาแล้วเธอเลือกฉันฉันเลือกเธออย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ หรือบางคนรู้ว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่เลือกนะคะ4เหรียญ ยังอยากที่จะกอดเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ2ถ้วยเพราะรักจริงๆนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาอะไม่ต่างจากคุณเลยนะ เขาของคุณมี The Lover ของเขามี2ถ้วยเขาก็รักคุณ เขาก็ยังอยากอยู่กับคุณแม้ว่าตัวเอง จะลำบากกายใจความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ รู้ทั้งรู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ที่มีตัวเลือกทางเลือก แต่ก็ยังอยากที่จะอยู่เพราะความรักเพราะความรู้สึกทั้งหมดที่ได้มอบให้ไปแล้ว นะคะ เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรก The Magician นะคะ จะมีการ วนกลับมานะไพ่ Hierophant นะคะ5ดาบขอโทษค่ะเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Hermit ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเคสของคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะโสดไม่มีใครเลยนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามา คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าที่เพิ่งเลิกไปหรือคนเก่า ในอดีตชาติ หรือคนเก่าคนไหนไม่รู้แหละมีโอกาสที่จะมีการวนเวียนกลับมาพูดคุยสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ2นะคะคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระมัดระวังการสื่อสารที่ไม่ตรงกันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า เกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้น ประมาณนี้นะคะ3นะคะ อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกมีช้อยใหม่เข้ามาไม่ว่าจะมาทางฝั่งคุณหรือทางฝั่งเขา แล้วตรงนี้มันจะจุดประเด็นจุดประกายค่ะให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น เกิดปัญหากันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ไม่สัมผัสได้ถึง เขาเรียกว่า พลังงานของแรงบุญและแรงกรรมอ่ะ ที่ถ้าหากว่ามันจะหมด สิ้นต่อกันและกันแล้วอ่ะ มันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง เป็นประเด็นที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการ move on ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ Empress คนเราต้องรักตัวเองเยอะๆนะคะ ไพ่ Chariot ค่ะยังมีเมืองยังมีพื้นที่ยังมีความ รักที่ มั่นคงสบายใจ safe zone สร้างครอบครัว ที่อาจจะยังไม่ใช่ของคนคนนี้ก็ได้นะไพ่10เหรียญไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคะไพ่ทาโร่แนะนำว่า พิจารณาดูถ้าหากว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีภาระพันธะแล้วชัดเจนกับเราไม่ได้เป็นตัวเลือกทางเลือกให้แก่กันและกันสุดท้ายแล้วเราถ้าหากว่าเราถอยหลังมา1ก้าวแล้วมองเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ดีๆอ่ะ เราอาจจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะรู้ก็ได้ว่าไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง การที่คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณรักเขามากกว่ารักตัวเอง ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณรัก คือไม่ได้ห้ามนะว่าอย่ารักเขาเงี้ยมันห้ามกันไม่ได้หรอกค่ะแต่ ถ้าหากคุณรักเขา10อ่ะคุณก็ต้องรักตัวเอง10ด้วยคุณรักเขา50คุณก็ต้องให้ตัวเอง50ด้วยเช่นเดียวกัน นะแล้วเดี๋ยวคุณจะ รู้เองว่าหนทางที่คุณจะไปต่อไปคุณจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวา มันจะมีเส้นทางของคุณอยู่เพียงแต่ว่ารอแค่ตัวคุณกลับมารักตัวเองมากพอในอนาคตคุณจะเจอเส้นทางของตัวเองคุณจะรู้เลยว่าณตรงนี้ปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์นี้กับคนนี้ มันไม่ได้สร้างความสุขหรือว่ามันไม่ได้สร้างความภูมิใจให้แก่ตัวคุณเลย คุณจะมีหนทางไป หนทางที่ใช่ หนทางที่เดินไปแล้วยิ้มไปมีความสุขอิ่มเอม กับหนทางที่ เดินไปมีแต่ขวากหนาม มีแต่น้ำตา มีแต่แผล คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ